ครับ สวัสดีครับ เรามาอยู่กับอ้ายเดือนฟาร์มนะครับ วันนี้เราพามาดูนะครับ ทุเรียนนะครับ หมอนทอง ซึ่งมีอายุ 5 ปีนะครับ ตอนนี้จะเป็น ระยะของทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่เป็นช่วงของไข่ปลาตาปูเนาะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ถือว่าทุเรียนเนี่ยออกยากพอสมควรนะครับ ซึ่ง ทำให้แต่ละท่านเนี่ยยังบางท่านก็อาจจะยังไม่ออกบางท่านก็ออกแล้วเนาะ อากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจในการที่จะออกดอกนะครับ ซึ่งทั้งเรื่องของความร้อนเรื่องของลมนะครับ เรื่องของปัจจัยต่างๆที่เข้ามานะครับทำให้ดอกทุเรียนเนี่ย หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ออกหรือว่าออกน้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ ทาง สวนนะครับก็เริ่มพอออกบ้างแล้วนะครับ ก็จะเป็น ในระยะของไข่ปลาตาปูเนาะแล้วก็อาจจะมีบางต้นที่เป็นเหยียดตีนหนูบ้าง นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ การออกดอกนะครับ ซึ่งก็มีลักษณะของ ที่เป็นเหยียดตีนหนูอย่างที่บอกนะครับ ก่อนหน้านี้เราทำการฉีดนะครับ เพื่อบำรุงตาดอกไป1ครั้งนะครับ แล้วก็ทำให้ ดอกนะครับ หรือตาดอกเนี่ยมีการเจริญขึ้นได้ไวขึ้นนะครับ แต่ว่าการฉีดตาดอกเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะให้เห็น นะครับ ในตุ่มของตาดอกก่อนนะครับ ถึงจะทำการฉีดนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงแล้วก็กระตุ้นให้เกิดดอกได้ไวขึ้นเนาะ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของการให้น้ำนะครับทางสวนก็จะให้น้ำในลักษณะของการที่ว่าเราจะดูนะครับ พฤติกรรมของต้นทุเรียนเป็นหลักๆนะครับ ซึ่งเราเนี่ยทำการอดน้ำนะครับของทุเรียนเนี่ยไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะทำการให้น้ำนะครับ เราทำการอดน้ำทุเรียนเนี่ยนะครับ ในปีนี้ นะครับ เป็นเวลาประมาณสัก 5 วันแล้วก็มีฝนตกเข้ามานะครับ แล้วเราก็ได้ทำการอดน้ำเนี่ยไปอีก 5 วันนะครับ แล้วก็อัดน้ำนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็ดูอาการประมาณ 3 วันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ให้น้ำต่อเนื่องนะครับให้น้ำต่อเนื่อง2 วัน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ดูพฤติกรรมอีกดูตาดอกอีกนะครับ แล้วตาดอกถ้ามีตาดอกเริ่มออกเนี่ยเราก็จะให้น้ำเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นวันเว้นวันนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราจะให้น้ำ เป็นวันเว้นวันนะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับ แล้วก็ดูการเจริญเติบโตของตาดอกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการให้น้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับ บางทีสวนติดกันก็อาจจะต้องให้น้ำแตกต่างกันนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ความถนัดแล้วก็แล้วแต่ต้นของทุเรียนของแต่ละคนนะครับ บางทีคือเราจะไปมองว่าที่หนึ่งให้น้ำอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะไปให้ตามเลยทั้งหมดไม่ได้นะครับ เราต้องดูทุเรียนเราเป็นหลักนะครับ ว่าในช่วงไหนเนี่ยเขาต้องการน้ำในปริมาณที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คือเราต้องอาศัยการสังเกตนะครับ เราต้องดูทุเรียนเนี่ยทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นแล้วก็ช่วงกลางคืนนะครับ ดูการเจริญเติบโตของช่อดอกนะครับ ว่าถ้าดอกมีการเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนควรลดน้ำมากขึ้นหรือว่าลดปริมาณน้ำลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบ่งชี้วัดนะครับ ซึ่งเราจะดูลักษณะของดอกเป็นหลักนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถหาเข้าไปดูได้ ในช่องต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็พยายามสังเกตนะครับ ซึ่งถ้ามี ดอกในจำนวนที่ มากนะครับ เราก็จะอาจจะเพิ่มปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าดอกในแต่ละต้นเนี่ยนะครับมี จำนวนดอกหรือจำนวนที่ตุ่มตาที่เกิดขึ้นแล้วเราคิดว่าเป็นดอกแน่ๆเนี่ยเราสามารถให้น้ำได้เต็มที่นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงนะครับดอกของต้นอื่นๆด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็น วิธีการที่เราจะต้องสังเกตนะครับในทุกๆต้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกทุเรียนแค่ต้นเดียวนะครับ เราปลูกหลายต้น เราก็ต้องสังเกต ดอกของทุเรียนโดยรวมนะครับ ว่าเราควรที่จะเพิ่มปริมาณน้ำหรือยังนะครับ หรือว่าให้ปริมาณน้ำคงที่ไปก่อน แล้วก็ฉีดสะสมหรือบำรุงตาดอกไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น หลักสำคัญนะครับ เวลาเราจะทำทุเรียนเนาะคือการขึ้นน้ำส่งน้ำหรือการให้น้ำต่างๆเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยก็ได้เรียนรู้ในส่วนตรงนี้มาจากเพื่อนๆนะครับที่ให้คำแนะนำนะครับ ให้คำปรึกษามาโดยตลอดนะครับ ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆ ได้ดูกันเนาะก็เนี่ยครับก็จะเป็นช่วงของ ดอกนะครับที่เกิดขึ้น ในปีนี้ซึ่งเป็นปี 66 นะครับคาบเกี่ยวไปปี 67 นะครับ ก็ดอกก็เริ่มออกในช่วงของ เดือน นะครับธันวาพอดีเนาะน่าจะได้ตัดอยู่ช่วงเดือนพฤษภานะครับ ก็อาจจะเป็นทุเรียนที่ ช้ากว่าทุกปีนะครับ ด้วยเหตุผลต่างๆนะครับ ซึ่งในพื้นที่จังหวัด จันทบุรีและตราดเนี่ยก็ จะออกประมาณนี้ใกล้ๆเคียงกัน อาจจะมี ทำทุเรียนแล้วออกเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ ก็มีหลายส่วนที่สามารถทำได้เนาะก็ขึ้นอยู่กับการ สะสมอาหารแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ก็ นั่นแหละครับก็คือผลที่ได้รับนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าแต่ละท่านเนี่ย ต้องการให้ดอกออกเยอะนะครับ ก็ต้อง สะสมอาหารให้เยอะพอสมควรแล้วก็เป็นปัจจัยที่จะ ทำให้ดอกเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ออกเยอะขึ้นเนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือถ้าดอกออกมากจนเกินไป เราก็ต้องแต่งออกอยู่ดีเนาะก็อันนี้ก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ เพราะว่าการแต่งดอกเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะให้การสูญเสียพลังงานจากต้นเนี่ยน้อยที่สุดเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงก็จะพามาชมในเรื่องของการแต่งดอกทุเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นในระยะของ มะเขือพวงเล็ก หรือว่าเป็นในระยะของมะเขือพวงใหญ่เนี่ยนะครับ เราก็จะมีการแต่งดอก ให้ชมอีกทีหนึ่งว่าเราจะแต่งดอกออกมากน้อยแค่ไหนเนาะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยการดูแลหรือการปลูกทุเรียนเนี่ยเราต้องอาศัยการสังเกตพฤติกรรมของเขาอยู่ตลอดนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยพฤติกรรมต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการฉีด บำรุงตาดอกเนาะเพื่อที่จะให้ดอกเนี่ยเกิดมีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะทำให้เราสามารถเลือกดอกที่เราต้องการได้ในอนาคต แล้วก็ ทำให้ผลผลิตเราเนี่ยมีจำนวนที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความอดทนนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ จากอ้ายเดือนฟาร์มครับผมสวัสดีครับผม